โอเคครับผมอากาศสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับก็พบรายการ NBKcastgaming อีกแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม 7 Days to Die เป็น EP ที่ 4 แล้วนะครับผม เป็นไงครับท่านผู้ชม หยุดปีใหม่นะครับ หยุดปิดยาวไปเลยนะครับ เรียกว่าหยุดยาวกันเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ทำการครับ ชุดเกราะเพิ่มเติมนะครับ แต่ยังคงใส่รองเท้าคู่เดิม นะครับ ตอนแรกซื้อไม่ใช่ซื้อครับมาเป็นเซต นะแล้วก็ลองใส่ดูนะครับ สรุปว่า มันมีในส่วนของค่านะครับท่านผู้ชมที่น่าสนใจ นี่ครับ stamina regen นะครับ คือจะ regen ไวขึ้นอีก 2% ทำให้เรามีโอกาสรอดชีวิตได้มากขึ้นนะถ้าวิ่งทันก็รอดไป รวมถึงเวลาที่ <coughs> เราขนของด้วยนะครับ ตอนนี้อากาศเปลี่ยนนะท่านผู้ชมต้องดูแลตัวเองกันด้วย นะตอนนี้ ผมค่อนข้างที่จะ ไม่สบายสักเท่าไหร่นะครับ คือได้ว่าเสียงเสริงนี่คือแบบหายเกลี้ยงครับ เนาะ ตอนนี้อาหารเราไม่มี นะมีแต่น้ำ นะครับน้ำมาเอาเบียร์ไป เดี๋ยว EP นี้นะครับเราจะค้นบ้านหาอาหารกัน โดยที่ quest ยังไม่ได้ทำเลยมารับ quest กันสักหน่อยหนึ่งดีกว่านะครับเดี๋ยวเราตัดภาพไปตอนที่รับ quest เสร็จแล้วก็แล้วกัน อุ้ยถามจริง trader ท่านผู้ชมดูระยะโคตรไกลเลยแต่ละที่ นะครับ เกียร์ซอมบี้อันนี้ใกล้สุดอะ
I don't like you.
เอาได้แหละเอาไป
What are you standing there for? Don't you have work to do?
เดี๋ยว ขอขาย
For fuck's sake, what is it now?
จะขายนี่แหละ แล้วก็ซื้ออาหารมาก่อนนะครับท่านผู้ชม ไม่ไหวแล้วครับตอนนี้อยากได้เป็นซุปเป็นอะไรไม่มีหรอ ไม่มีเลย แค่อาหารแบบอันนี้เอง อันนี้หน่อยละกันเนาะ
A sale is a sale,
เตรียมไว้สักหนึ่งอย่างนะครับ
even if it is to a scumbag like you.
โอเคมีท่านผู้ชมบอกว่า ช่วงนี้นะครับเล่นมีดดีกว่าเล่นสายมีดจะลุ่งนะครับ แต่ต้องลอง นะเพราะว่าเรายังไม่มีมีดธรรมดาครับมีแต่มีดกระดูกเนาะ โอเคเดี๋ยวไปเจอที่ quest เลยนะครับ แวะซะหน่อยครับถึงที่ทำ quest แล้วล่ะโอ้โหวืด ยังไม่ตายต้องซ้ำครับ โอเคครับเราก็มาอยู่หน้าบ้านหลังนี้แล้วนะครับเป็นบ้าน quest เนาะ loot mailbox ก่อนเลยนะครับ โอเคเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวผมจะ ขอ loot บ้านก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวจะลุย quest นะครับเพื่อให้ได้ทรัพยากรที่เยอะมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับโอเค ครับท่านผู้ชมนี่คือของที่ได้มาทั้งหมดรอบแรกนะครับก่อนที่จะรับ quest เยอะมากท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวขออ่านหนังสือก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่ามันจะได้ เพิ่มช่องในการเก็บของนะครับ โอเค แต่น่าจะต้องค้าเพิ่มอีกอันหนึ่ง ครับเลยแล้วกันเนาะ อันนี้นะผมจะเอาแบนเดดกลับมาก่อน เพราะเผื่อว่าจะได้ใช้ แต่ตรงนี้เหมือนจะ ใกล้ๆเราน่าจะมีน้ำอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยว เคลียร์ซอมบี้ให้เสร็จนะครับเดี๋ยวรับ quest ก่อนเคลียร์ซอมบี้อะไรให้เสร็จเรียบร้อย อ๋อ อ่ะ ฝั่งนี้ผมยังไม่ได้ loot เลยนี่หว่า โอเคโชคดีที่มันไม่ค่อยมีอะไร มีเหรียญ นิดๆหน่อยๆ นี่ก็ไม่มีอะไรนะครับ loot หมดแล้วต้องขึ้นจากทางนี้เท่านั้นเลย มารับ quest ละ เอามาลุย อันนี้มันก็ไม่มีอะไรนะครับ โอเคเดี๋ยวผม loot ของรอบบ้านให้หมดก่อนแล้วกันเนาะ มีไหมโอเค บ้านหมาไม่มีอะไรนะครับ จะ loot ในนี้ให้หมดเลย บางทีอาจจะมีเสียงจากภายนอกแทรกเข้ามานะครับท่านผู้ชม เพราะว่าข้างนอกมีการก่อสร้างกันนะครับแต่ loot ตรงนี้ให้มันหมดเลยเนาะ โอเค ภายนอกน่าจะหมดละเดี๋ยวผมเอาของกลับไปใส่กล่องนิดนึง นี่ไม่น่ามีอะไรนะครับ <coughs> หนังสือ แต่แยกไว้ก่อน โอเคของประมาณนี้น่าจะพอได้ ต้องขึ้นจากตรงนี้เท่านั้นนะครับต้องกลับไปขึ้นใหม่ ซึ่งก็ไม่ได้ยาก ไม่ได้เย็นอะไร อันนี้ที่ต้องรูทก่อนรอบนึงเพราะว่าเราต้องการอาหารนะครับท่านผู้ชม ถ้าไม่มีอาหารเนี่ยลำบากเลยนะครับซื้ออย่างเดียวเลยเนี่ย โอเคแล้วก็มีดครับมีดใช้ได้ดีมาก มีดใช้งานได้แบบดีเต็มประสิทธิภาพเลย แต่ตรงนี้ไม่ค่อยมีอะไรเนาะ ไม่มีเหมือนครั้งแรกเลยแต่เตียงพวกนี้มันเอาไปย่อยเอาสปริงได้นะครับแต่ตรงนี้มันมีตัวหนึ่ง ตอนแรกมันนั่ง โอเคโดนตีบ้างไม่เป็นไรนะครับ <coughs> อันนี้คือผมเข้ามาสำรวจแล้วรอบนึงนะครับเลยรู้ว่ามีของอยู่ตรงไหนบ้าง อันนี้เดี๋ยวทางขวาจะมี ทางซ้ายก็มีนะครับแต่มันมีประตูกั้นไว้อยู่ คือมีดเนี่ยถือว่า OP นะ มัน3ที ตุยเหมือนอันนี้แหละเหมือนกระบองนะครับ นี่ผมลืมว่า นี่ตรงนี้ป่ะ <coughs> ทยอยรูทนะครับ รถนี้ไม่มีอะไรนะ รอบที่แล้วมันมี กระดาษ โอ้ใครเขาช่างทิ้งกระดาษลงไป กระดาษเช็ดตูดใช่ไหมเนี่ยในโถส้วมเนี่ย มาแล้วเครื่องบินตกแน่นอน ตรงนี้ก็มีนะ <coughs> ถ้ามันวางแบบรูปร่างแปลกๆเนี่ยมีแน่นะครับของเนี่ย นี่เราเดินเคลียร์ก่อนในนี้มี2ตัว <coughs> 3เลยมั้งเนี่ยรอบนี้ เอ้า ดีใจดีใจได้เจอ โอเค นี่คือเคลียร์แล้วใช่ไหม Talk to Trader โอเคครบแล้วครับเคลียร์ละ เปิดประตูเลยแล้วกันเนาะ ท่านผู้ชมคนไหนเป็น motion sickness ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าเกมพวกนี้มันต้องมุมมองคนที่1เนาะ ถ้ามันแบบมุมมองคนที่3มันจะอันนี้ จะดูไม่รู้เรื่องเลยครับ <coughs> บ้านมันแคบครับ <laughs> 7 Days to Die นะ โอเคนี่เราทยอยเก็บของเลยเนาะ <coughs> ของเยอะนะครับได้เยอะไม่ต้องห่วงเลย ของดีที่สุดนี้น่าจะเป็น เดี๋ยวถ้าตีอันนี้มันได้ทองเหลืองปะ ผมอยากรู้ขอลองก่อน รอบที่แล้วไม่ได้ตี ได้เป็น เทียน candle โอเคได้2เลย รอบที่แล้วผมก็น่าจะเก็บไว้เนาะเจ้าเทียนนะ <coughs> ต้นนี้สวยเก็บกลับไปก่อน อยู่ด้วยกันได้โอเค เอาแค่บางต้นก็พอแล้วนะ ห้องข้างบนเนี่ยท่านผู้ชม ไอห้องเนี้ยที่มันล็อกอ่ะคือมันมาเชื่อม กับตรงห้องที่เรากระโดดมา ครับมันจะวนกลับไปข้างบน ถ้าเราตีไปแล้วนะ เนี่ยมันจะห้องที่เราปีนออกมาไอปีนเข้ามาจากฝั่งเนี้ย เนาะ โอเค ขอทางนี้เลยก็แล้วกัน ปึ๊บโอเค landing ได้สวยอยู่ เดี๋ยว Talk to Trader นะครับก่อนที่จะไป Talk to Trader เนี่ย เดี๋ยวขอหาก่อน Airdrop อยู่นี่ ไกลอยู่ฮะ แต่ <coughs> ไม่เป็นไรครับต้องไปเอาก่อน เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ เฮ้ยผมได้ ชุดเกราะของนักขุดอะ อ่านเลยนะครับ ลัคกี้ <coughs> เอาหมดเลย แล้วเราก็ได้ตะแกรงปิ้งย่างมาแล้ว โอเค ที่เรามานะครับ ก็จะเป็นอาหารเป็นส่วนใหญ่เนาะ <coughs> อันนี้ก็น่าจะมีอยู่อาหารแมว อันนี้ผมเอาเฉพาะของจำเป็นไปก็เลยก็แล้วกันนะครับท่านผู้ชม ผู้ได้มอดเพิ่มมานี่แหละเพิ่มช่องเก็บของ <coughs> มีรันสปีดด้วยฮะ เอาเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวชุดขอฝากไว้ก่อนแล้วกันนะครับ มีตัวอยากลองดีละอยู่ตรงไหนเอ่ย นี่ไง โอ้ยพี่นี่โหดนะครับ มันถึกมาก แล้วก็ได้ EXP เยอะด้วย 2,200 มั้งตัวนี้ ผมใช้ EXP คูณ 3 เข้าไปนะครับทุกคน ก็เลยจะค่อนข้างได้ EXP เยอะเลย 2,250 โอเค ทางนี้มีน้ำไหมไม่รู้ เดี๋ยวขอลงไปกิน ข้าวตรงนี้ก่อนแล้วกันเนาะ มันหิวแล้ว stamina มันเพิ่มได้แบบไม่เต็มนะครับท่านผู้ชม <coughs> อันนี้กับดักนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ จะมีตัวนอนอยู่ออกมาเยอะเลย ก็กินก่อนเลยแล้วกันเนาะ มันวิ่งเห็นไหมมันวิ่งเนี่ย จุกจุกจุก ล้างตัวละ ตัวคานตัวคาน เดี๋ยวเอาไอ้สองตัวนี้ก่อนแล้วกันเนาะ <coughs> โอ้โห เอาเรื่องอยู่ มีกระดูกเนี่ยเอาเรื่องอยู่ ช่วงยับยับเลยอะ <coughs> ผมไม่มี อะไรพิเศษให้เลยอะ ไม่ตายด้วย พวกพี่จะถึกกันไปไหนอะ ยังไม่ตายอีกเหรอ ล่วงไปหนึ่ง ต้องประชิดหน่อยครับ โอเคล่วงหมด ไอ้พวกตัวนอนเนี่ยถ้าอยู่ในน้ำอ่ะมันโคตรอันตรายเลยท่านผู้ชม รู้อยู่อาเวทเนี่ยเปียก <laughs> เดี๋ยวเรากินรวดเดียวให้มันแบบเต็มเต็มไปเลยเนาะ กินแบบให้มันแบบเต็มเต็มอิ่มอิ่มไปเลยอะ จะได้ไม่ต้องแช่น้ำบ่อย หนาวนะหนาว ระบบฟิสิกส์เวลาที่จะแบบว่ายน้ำอะไรอย่างงี้มันยังยากอยู่นะเนี่ย โอเค มุ่งหน้าไป quest ต่อเลยครับ ผมไม่ค่อยสนใจรอบๆข้างๆนะครับโอเคเดี๋ยวไปเจอที่นู่นเลยนะครับท่านผู้ชม มาสักตัวหนึ่งก่อนไป เอา AirDrop นะครับ ผมปรับให้ AirDrop มันมาทุกวันนะ เพราะว่าชดเชยกับ quest ที่ไม่ได้ทำทุกวันนะครับท่านผู้ชม ความจริง quest เนี่ยมันต้องทำทุกวันเพื่อเราได้จักรยานนะครับ แต่ก็ ในที่นี้ก็ต้องแล้วแต่ความสะดวกด้วยเนาะ โอเคเดี๋ยวไปเจอกันนะครับ อ้าวลืมนะครับ มัวแต่โฟกัสกับกลิ่นเนื้อที่อยู่ในตัวนะท่านผู้ชม คือมันไม่ยอมหายด้วยนะ ไอ้เจ้ากลิ่นเนี่ยคือมันจะต้องเอาไป ห่อในกระดาษนะครับซึ่งก็ไม่มีกระดาษไม่ได้เอามา โอเคไม่เป็นไร ฟู้ดอินรูทอันนี้เอาเลยนะครับอ่านเลย เพื่อของมันจะได้อันนี้ลงเนาะแล้วก็ ก็จะอันนี้เนาะ modify แล้วก็เอากระเป๋าน้อยใส่เข้าไปนะครับ มันจะแบกเพิ่มได้อีกหนึ่งช่องนะนี่ โอเคทีนี้ก็จะแบกของน้อยมากแล้ว เหมาะกับการวิ่งไฟกับซอมบี้เลยนะครับตอนนี้ผมอยากรู้มากว่า ถ้าผมแช่น้ำเนี่ย ถ้าผมแช่น้ำเนี่ยกลิ่นจะหายไหม มันจะเป็นบั๊กตีกันหรือเปล่าอะไรพวกเนี้ย ครับก็จะลองแช่น้ำดู ไม่หายวะ ไม่หายครับท่านผู้ชม เอาไปตรงนี้ <coughs> ตามทางที่เราวิ่งมาตอนแรกนะครับ เส้นนี้เลยเดี๋ยวมีซอมบี้วิ่งมาใส่แน่นอนครับ โอ้ โหลดผีแบบนี้ชัดเจนครับโอเคเดี๋ยวไปเจอกันครับ ท่านผู้ชมผมลองห่อเนื้อดูแล้วนะ นี่ กลิ่นหายเลยนะครับ เรียบร้อยกลิ่นไม่มีแล้ว อันนี้มันก็โอเพนได้โอ้ โอเคนะถือว่าดีเลย ใช้ได้นะครับ โอเคประมาณนี้แล้วกันเนาะ เปลี่ยนนิดนึงเอากระดาษเก็บ เครื่องยนต์มา ปึ๊บโอเคกลับบ้านครับท่านผู้ชม เดินยาวนิดนึงนะครับเดี๋ยวน่าจะถึงมืดๆ <laughs> โอเคเดี๋ยวไปเจอกันครับ ถึงแล้วฮาฟู่คุณลุง quest อย่างไกลเลย
It was. Congratulations. Here's your reward.
เอาอะไรดี
Sucker.
แล้วพวกนี้มันหาได้นะครับแต่ที่มันหาไม่ได้เนี่ย หรือที่มันหาได้ยากๆเนี่ยก็จะเป็นเนื้อกริล กับ cobblestone แล้วก็กาวกาวนี่ก็ไม่ใช่ว่าจะเจอง่ายนะครับ ตอนจะใช้มันไม่ค่อยเจอนะ แต่ว่า cobblestone นี่ก็คือ มันเอาไว้อัปเกรดมันกลายเป็นหินนะเนาะมันได้ใช้นะครับ มันได้ใช้เยอะมากเลยล่ะ เอาเป็นอะไรดีเอา cobblestone มาแล้วนะเนาะ โอเค เดี๋ยวรับ quest ต่อ <coughs> อย่าซอมบี้เหมือนเดิม
If you want a job from me, you better not fuck this up,
รับแต่ว่ายัง
or I'll bye, or bye.
ไม่ได้ทำนะจ๊ะ รับไปก่อนนี่ มามีอะไรขายผมบ้าง คุณลุง อุ้ยน้ำนี่ก็แพงแล้วเนี่ย นี่ไบโอติก 25% นี่อ่านหรอมั้งเล่ม 5 <coughs> ผมสนใจอาวุธนะลุงมีอะไรบ้าง โอ้ ลุงไม่มีเลยเหรอ เศร้านะครับลุงลุงไม่มีอะไรให้ผมเลย อุ๊ย อุ้ย อันนี้น่าสนใจนะครับ ไว้ตกแต่งนะสวยอ่ะ <coughs> Food Water Use ลบ 10% เสียงบวก 20% 3,000 โอ้ยเสียงไม่เอา วันนี้เดี๋ยวต้องไปรอลุ้นนะครับ เพราะว่าเราอัพ Lucky Looter มาค่อนข้างหนักหน่วงอยู่เหมือนกัน เนาะ อ่ะโอเคประมาณนี้แล้วกัน ไม่มีอะไรให้ซื้อเลยอะ
All right, now that we're done doing business,
เป็นของ ไม่ดีครับลุง ไม่ดี ของไม่ดี
get out of my store.
<laughs> ลุงไล่เลย ของลุงมัน ไม่ค่อยมีที่มันดีๆอ่ะ ใช่ปะ <coughs> อันนี้ผมต้อง สร้างบ้านจริงๆแล้วนะครับ EP หน้าเนาะเดี๋ยวจะ สร้างบ้านแล้ว นะ ก็คิดว่าน่าจะสร้างไม่ไกลมากแต่ว่าอยู่ใกล้ๆน้ำครับผมขี้เกียจ วิ่งหาน้ำไกล คือมันเอาถังน้ำตักมาใส่ได้ใช่ไหม ขุดหลุมทำอันเนี้ย วางเป็นบันไดอะ ที่คิดไว้นะคือวางเป็นบันได8ช่องแล้วก็ขุดหลุมตรงกลางไว้แล้วก็ใส่น้ำตรงกลาง คิดว่าน่าจะ work น่าจะนะถ้ามันได้ผล อ๋อ เฮ้ยเรามีอะดรีนาลีนนี่หว่าเมื่อกี้เนี่ย เก็บอะดรีนาลีนผม แล้วผมอยากรู้เหมือนกันนะว่าเวลาแบบ ของเรามันเต็มตัวเนี่ย มันสามารถวิ่งไหมถ้ามันสามารถวิ่งได้ไหมถ้าเกิดผมใช้ เข็มอะดรีนาลีน carrying capacity บวก50ช่องเลยเหรอ ใช่ปะไม่แน่ใจ <laughs> แล้วก็ ระยะเวลาการออกฤทธิ์อยู่ที่12นาทีน้ำลบ30น้ำไม่ใช่ปัญหาเท่าไหร่ แล้วไม่ผมไม่เอาขวดเปล่าไปเติมน้ำก่อนมาว่า อ่ะโอเคไม่เป็นไรเอาเป็นว่า ผมเอาตะแกรงใส่โอเคมีตะแกรงแล้ว แล้วทีนี้ผมก็สามารถที่จะทำเบคอนไข่ดาวได้แล้วใช่ไหม ทำได้แล้วเบคอนไข่ดาว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวขอดึงของตรงนี้ก่อน มันต้องดึงของเยอะเลยล่ะ อ่ะโอเคครับท่านผู้ชมก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะโอ้โหป้าพิ้วจังเลย ไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนที่ตั้งใจรอด้วย นะครับ เพราะว่า ช่วงปีใหม่นี้ก็เนาะหยุดยาวกันไปเต็มที่เลย นะผมก็ถือโอกาสพักด้วยนะครับแล้วก็เสียงเนี่ยมันไม่หายก็เลยยังไม่ทำนะครับวันนี้ดีขึ้นมาหน่อยหนึ่งก็เลยทำแต่ว่า หวัดนี่คือแบบหนักหน่วงเลย นะอาการหวัดเวิร์ดนี่แบบโอ้โหจัดเต็มมาก
Trader Rect is closing shortly, so finish your damn business or come back tomorrow
อาจารย์ come back tomorrow จ้า
if you're still alive.
เอะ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 นะ อ่ะโอเคเดี๋ยวผมทำ quest อันนี้ด้วยแล้วกันเนาะ นะผมเอาของที่ยังไม่ได้ใช้เก็บก่อน แล้วก็ อันนี้มันเสียใช่ไหมผมจะต้องทำ quest รั้วอันนี้อยู่แล้ว เอา quest อันนี้ผมหายไปไหน นี่
Trader Rect is now closed,
เอามา
so get off my lawn.
ปิดละ4 ทุ่มแล้วแต่ท่านผู้ชมรอดูนะผีมันจะแบบ แล้วก็อัปเกรดบล็อกอ๋อไม้ไม่มีเหรอ เฮ้ย เกรด wood block อันเนี้ยนะ ใช่ปะ โอเค นี่ไงเป็น cobblestone แล้วเป็นหินละ <coughs> โอเคได้เวลาเก็บตัวนะครับระหว่างนี้ผมก็จะจัดของไปเรื่อยๆนะท่านผู้ชม นะครับก็จะอยู่จัดของอยู่ในนั้นแหละโอเคไว้เจอกันใหม่ EP หน้าครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับบอกว่าจะไปตั้งนานแล้ว